สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูเอ็นเกลียว2เซนครึ่ง 12 ศอก เอ็นเบอร์ 25 กันนะคะ ตัวนี้ลูกด้วยเนื้อด้วยก็จะหนักประมาณ 5 โลกว่าๆไม่ต่ำกว่า 5 โลครึ่ง อันนี้ค่ะ ขนาดตา2เซนครึ่ง ยาว 6 เมตร เอ็นเบอร์ 25 เป็นแห4เสาเย็บผนึกข้าง 4 ข้างเป็นแนวตรงลงมา ความยาว 6 เมตรนี่คือความยาวเนื้อทั้งหมดก่อนขึ้นเพลานะคะ เนื้อแห 6 เมตร 12 ศอก พอเราขึ้นเพลาแล้วก็จะเหลือความยาวอยู่ที่ 11 ศอกรวมเพลา ตัวนี้ยาวมากเลยค่ะ แหของทางร้านจะขายเป็นแหเต็มศอกนะคะ อันนี้จะเป็นเพลาแหค่ะ ติดลูกโซ่เหล็กชุบตะกั่วเพลาลึกค่ะ บางคนถามจะเอาตะกั่วแท้แต่ไม่มีนะคะ โดยทั่วไปร้านทางแถวภาคกลางก็จะเป็นลูกโซ่แบบนี้แหละค่ะ ถ้าตะกั่วแท้ลูกค้าจะต้องไปติดเอง ถ้าจะซื้อเฉพาะเนื้อทางร้านมีค่ะ ตัวนี้ตาประมาณอันนี้2เซนครึ่ง เป็นตา2เซนครึ่งก็ประมาณนิ้วชี้จุ่ม บางคนเขาก็จะเรียกกันว่าแหนิ้วชี้ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ติดลูกสวยเพลาลึกค่ะ ของทางร้านเราจะเน้นเพลาลึก มีบริการนะคะ ตัวนี้ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง นี่ค่ะ ลูกด้วยเนื้อด้วยก็จะอยู่ที่ประมาณ 5 โลกว่าๆเนื้อเยอะมากตัวนี้ ส่วนราคาเดี๋ยวทางร้านขึ้นไว้ให้ที่โพสต์ข้างบนนะคะ เพราะบางครั้งราคาแต่ละเที่ยวจะไม่เหมือนกัน แต่ช่วงนี้ก็เป็นราคาปัจจุบันเดี๋ยวเราปักไว้ให้บนโพสต์ข้างบน นี่นะคะ 5 โลกว่าๆมีสีเขียวกับสีเทา ลูกค้าสนใจก็ทักหรือโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ ร้านชลิตาการค้าขายอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท สนใจจะเข้ามาดูที่ร้านก็เข้ามาได้เลย ตามลิงก์ที่ทางร้านขึ้นไว้ที่โพสต์เลยนะคะ แผนที่ร้านก็ชื่อร้านนี้เลย เป็นแหสี่เสาเนื้อนุ่มบานดี เป็นตัวที่ขายดีเลยค่ะ เอ็นเกลียว ลูกค้านิยมใช้กันเยอะ รอยผนึกก็ไม่ต้องห่วงข้างในเป็นเอ็นควั่นกัน แล้วเขาก็เอาด้ายเย็บทับอีกทีหนึ่ง เป็นแหผ้าสีแน่นค่ะ ตัวนี้แน่นหนาดี เนื้อนุ่มน่าใช้ แม่ค้ายังชอบเลย แหเอ็นเกลียว ตัวนี้2เซนครึ่ง เอ็นเบอร์ 25 12 ศอก สวัสดีค่ะ